ยังไงกันบ้าง ไม่ได้ไลฟ์มาชาติหนึ่งแล้ว พอดีเปลี่ยวๆนะฮะ มาเที่ยวจอร์เจียคนเดียว อันนี้อยู่ที่ตรงข้างหน้าสะพานแห่งสันติสุขนะครับ The Peace Bridge นี่พอดีช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนางงามเลยแต่ดูอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ congratulation กับน้องเฌอเอม ชยธนุสารทัศน์นะคะ มง Miss Globe 2025 ไปแล้วด้วย คือเมื่อกี้เอสยืนดูอยู่ไง ก็เลยดีใจดีใจเฌอเอมมงค่ะ ได้ดูกันบ้างใครได้ดูบ้าง คือเราไม่ได้ตามเวทีนี้หรอก แต่เราดูแบบเหมือนเป็น short video ตลอดเลยนี่เมื่อกี้ถ่ายไว้ด้วย เชียร์เฌอเอมมง สวัสดีค่ะคุณพอ ใครได้ตาม Miss Globe บ้างอ่ะเฌอเอมมงแล้ว มงแรกของโลกเลย เร็วอะไร เธอดูอยู่หรอ ก็เพิ่งมงไปเมื่อกี้ป่ะ1 นาทีฉันก็ไลฟ์เลยค่ะ เป็นไงบ้าง ใครได้ดูบ้าง ใครตาม journey ของน้องบ้าง ตอนนี้อยู่ทบิลิซี อยู่ที่ The Peace Bridge นะฮะ ที่ประเทศจอร์เจียกรี๊ดลั่นเลยใช่ไหมโอ้ย ก็ดีทั้งคู่เลยอ่ะกชเบลก็ดี ใครได้ดูบ้าง ใครได้ดูแกรนด์บ้างกชเบลก็ดีโหลวันนี้จะไปนั่งดูจริงจังเพราะว่าก่อนมาเนี่ยเอสอยู่บนรถ6 ชั่วโมงนะ นั่งรถจากเมืองแป๊บนึงนะ ขอใส่หูฟัง นั่งรถจากเมือง อะไรวะ เยอรอาร์เมเนียมาทบิลิซีคนเดียว น้ำตาจะไหลใช่ไหมก็บอกแล้วฉันเคยทำคลิปไปแล้วว่านาง qualify over qualify เกินมงยังไงก็ต้องมงอยู่แล้ว จะไม่มงได้ไงคนระดับนี้ เฌอเอมลูกสาวดิฉันสักอย่างทำไมจะไม่มงเอาอะไรมาไม่มงก่อน เห็นไหมดีใจดีใจมากเลย โอ้ยวีนานี่ก็ตื่นก็ไอ้นี่อยู่นะ อย่าไปอะไรกับกระแสของวีนามากนะในเรื่องของคนบอกว่านางเงียบหรือนางอะไรตามเพจนางงามอะไรเงี้ย เราว่าเงียบๆบ้างก็ดีให้น้องไปฝึกอะไรเยอะๆ ไปฝึกเรื่อง performance เรื่องตอบคำถามดีแล้วช่วงเนี้ยที่ไม่ต้องออกมาทำงาน ไม่ต้องออกงานที่อะไรไม่ต้องอยู่เฉยๆไปฝึกเป็นตัวแทนเออช่วงนี้มันไม่ใช่เวลาแบบที่จะมานั่งออกงานเหมือนแบบไปขอบคุณสปอนแล้วมันต้องฝึกอย่างเดียวดีแล้วที่น้องเงียบสะพานสวยปะเพิ่งมาวันแรกไม่เคยมาเลย ดีใจกับเฌอเอม ดีใจมากเมื่อกี้ดูอยู่แล้วแบบโอ๊ยผมเฌอเอมวันนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ <laughs> แต่ว่า เออเออเออยังไงก็ต้องให้อ่ะ เพราะว่าดูดูตั้งแต่รอบไปนี่ละอะไรวะ head to head ไปรอบที่แบบสู้สู้กันอ่ะ ที่แบบ speed สู้กันอ่ะ ยังไงก็ต้องเฌอเอมแหละ แต่รอกดชาเบลกดชาเบลอ่ะเสียดายเรื่องภาษาอย่างเดียวเลยเธอ ฉันไม่ติดอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยอ่ะ performance วันนี้ก็ทำได้ดีมากอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอสำหรับการไปเป็นตัวแทนขององค์กรที่มันต้องเป็น spokesperson หรือเปล่า ก็ถ้าใจนะ ยังคิดว่าบอสยังไม่กล้า ยังไม่อย่าไม่พูดว่าไม่กล้า คิดว่าบอสยังไม่น่าจะ คือคนที่มันจะเป็น spokesperson ขององค์กร international มันต้องพูดได้จริงๆอะแต่ว่าน้องอะทำดีทุกวันเลยอะคือแบบเสียดายเสียดายเรื่องภาษามากเสียดายเรื่องภาษาโค้ชเบลมากเพราะว่า ดูจาก journey ดูแล้วรอบชุดว่ายน้ำรอบราตรีวันเข้ากองความ entertain นางงามเพื่อนนางงามด้วยกันความ entertain แขกบ้านแขกเมือง entertain เสิร์ฟแฟนนางงามก็เหอะน้องทำดีทุกวันเลยอ่ะไม่มีอะไรที่แบบว่าตอนแรกเรายังบอกเฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยอยากให้ตอนนั้นนะที่ประกวดการไทยแลนด์นะอยากให้เฌอเอมมงอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็คิดว่าบอสก็ตัดสินใจถูกเพราะว่ากฎชเบลแม่งแบบทุกวันเลยอ่ะมันดีทุกวันคือดีแบบดีแบบดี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 จนไม่มีอะไรจะ complain อ่ะ เรื่องภาษาอย่างเดียวก็ต้องดูเนาะว่ายังไงแต่ชอบมากเลยอ่ะ ชอบนางมากนางพูดไม่ fluently แต่นางก็พยายามแบบมีความพยายามแบบ ชอบนางงามอย่างเงี้ยสู้แบบ ไม่อยากใช้คำว่าหมาจนตรอกเดี๋ยวเป็นดราม่าชอบมีคนบอกว่ามันไม่ใช่นะคะอย่าใช้คำนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันอย่างนั้นจริงๆอ่ะเราชอบนางงามที่เป็นแบบนางงามอย่างเงี้ยน้องน้องแบบที่แบบสู้ๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างกชเบลตอนที่เดินชุดอะไรวะ national costume ออกมานี่คือเป็นอะไรที่แบบที่สุดแล้วอะอยากได้นางงามแบบ energy แบบเนี้ย หามาไม่รู้แบบตั้งแต่ดูนางงามมาแทบไม่เจอนางงามที่ energy แบบชุดเขาเรียกว่าอะไรวะชุดประจำชาติได้ energy แบบกชเบลเลยต้องให้เลยอ่ะแบบคนเนี้ยเสียดายเสียดายภาษาก็เรารอดูแหละวันนี้จะกลับไปดูfull preliminary competition เลยแล้วเดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้จะมาคุยแล้วกันเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่อง Miss Grand Inter เนาะว่ายังไงใครอยากให้ใครคิดถึงเอ็ดดี้กันบ้างเพราะว่าเอ็ดดี้ช่วงนี้แบบไม่รู้เป็นไรจิตตกก็เลยแบบว่าไม่ใช่จิตตกหรอกอยากแบบอยู่เงียบๆคนเดียวก็เลยแบบไม่ทำไม่ออกคลิปไม่ทำคลิปแบบแต่ก็ไม่ใช่ไม่ลงเลยสิมัน แต่นางงามก็ไม่ลงเลยเนาะแต่ว่าก็แบบหยุดหยุดอยู่เฉยๆอะอาทิตย์หนึ่งอะคือไม่ทำไม่อะไรเลย โคชเบลยังไงก็ต้อง top 3ใช่ไหมคิดเหมือนกันเลยอ่ะคุณอาโยต้าเนาะว่าบอสยังไม่น่าจะเลือกเพราะว่า เหมือนเราไปดูสัมภาษณ์บอสด้วยว่าปีเนี้ยคนที่จะเป็นตัวแทนของ Grand Inter อ่ะก็คือ queen คนใหม่เนี้ยต้องสวยแล้วก็ต้องไปทำงานเดินผ่านกับ Miss Universe ด้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นหน้าเป็นตาขององค์กรที่แบบ you จะไป snake snake fish fish อะไรแบบว่า I don't speak England อะไรอย่างเงี้ยใส่แบบคนไม่ได้เข้าใจป่ะมันต้องเป็น spokesperson ได้อ่ะเออเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาเป็นอะไรที่ essential คิดถึงน้องเอ็ดดี้ตลอดชื่ออะไรเนี่ยคุณ ขาจีบโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ใช่ไหมตอนรอบ head to head ใช่ปะนี่ไม่รู้นะไม่เคยดูโกรฟมาก่อนเลยแต่พอเข้าไปดูแล้วแบบเออเป็นเวทีที่แบบอีดอกพูดที่อะไรนักหนาพูดเยอะมากเลยอะแต่ก็คิดว่าเออบอสก็ส่งเฌอเอมไปถูกเวทีจริงๆอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปนะที่ลูกสาวอีกคนนึงน้องลิซ่าได้เป็นambassador ของทททสักทีฉันพูดไปต้องแบบ5 ปีแล้วมั้งว่าอีทททก็ไม่เลือกน้องสักทีแต่ว่าเข้าใจแหละว่ามันต้องสัญญามันต้องแบบมันต้องกีเป็นทั้งสองฝ่ายอ่ะเป็นคนแบบ ทางทททก็ต้องยื่นให้น้องน้องก็ต้องเป็นคนตอบรับนะแต่ตอนนี้ก็คือทั้งสองฝ่ายมัน official แล้วก็แบบดีใจก็ทำคลิปแล้วเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ลง คือหมายความว่าอะไรวะคุณบิ๊กกี้มีคนดูใหม่เนี่ยต้องการกลับวันพีลิมิตแกนคืออะไร เธอว่าเวทีมันจัดแบบแปลกๆบ้างเวทีโกลบอะฉันดูแล้วฉันก็ดูผ่านๆนะยังไม่ได้ดูเต็มๆแต่ว่าเราดูเป็นรอบๆอะไรอย่างเงี้ย เราพาไปเดินดูในเมืองดีกว่า ขอถ่ายรูปสะพานแป๊บนึง กันนะ สะพานสวยปะ วันแรกเลยเมื่อกี้เพิ่งมาถึงมาถึงตอน4 ทุ่มกูจะบ้าตายหิวมากโชคดีเมื่อกี้เจอร้านอาหารไทยเปิดแกฉันไปกินข้าวผัดกะเพราแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำมา มีร้านอาหารไทยหลายร้านนะตอนนี้คนไทยมาอยู่เยอะนะทบิลิซีจอร์เจีย เพราะว่าคิดว่านักท่องเที่ยวไทยก็น่าจะมาเยอะราคามันไม่แพงเธอ ถ่ายรูปสะพานแป๊บนึงนะ สะพานสวยเนาะตอนกลางคืนเนี่ย สวยปะ มาคนเดียวเลยเนี่ยมาคนเดียวเปี่ยวกีมากเลย มากเลยเหรอก่อนนะขอเดี๋ยวไปขอไปเดินแบบ จะโดนปล้นไหมเนี่ย <laughs> เราเดินเข้าไปในตัวโอทาวหรือว่าเดินข้ามสะพานเดินข้ามสะพานหรือเดินข้ามสะพานไปถ่ายให้ดูดีกว่านี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเคาะละกันว่าใครยังไงแกรนแกรนชอบใครกันบ้างอ่ะเธอ เธอดูแล้วเธอชอบใครกันบ้าง ฉันชอบใยกาน่าฉันชอบเอลกัวดอร์ เวเนวันนี้แบบไม่ไหวเลยอะชุดฉันไม่ชอบชุดเวเนอย่างรุนแรงแต่ performance นางดีชุดยังเอานางไม่ลงเลยนางสวยสวย ใครอีกวะ ลาตินอีกคนนึงอะชื่ออะไรวะโกเตมาลาวะโอ้โห ดีอะ ชอบเช็ครีพับลิกด้วยสวยแพง แล้วก็กดชเบล ดีทุกรอบ นี่พามาดู ริมน้ำนะฮะเมืองทบิลิซีประเทศจอร์เจีย สัญญาณดีไหมอะ ใช่เฌอเอมมงมิดโกรโมมงไม่ใช่ไม่ใช่มิดโกลบอลมิดโกลบอลอีกเวทีนึงมิดโกร โอ้ย กระเทยอันนี้เป็นเมืองเก่านะครับเราถ่ายให้ดู นี่พระแม่จอร์เจีย Master of Georgia นี่ยืนน่ากลัวอยู่ตรงนั้น คนที่นี่มันทำไมขี่อย่างนั้นนะลูก อ๋อมากับเด็กน้อย ผู้ชายจอร์เจียเป็นไงบ้าง FC F คนไหนบ้างคะ สวยเนาะสะพานอะสวยปะ เวนีวันเวนีวันนี้ชุดเฮี้ยมากเลยอุ้ยเด็กสกอยเยอะเหมือนกันนะบนสะพาน แต่สวยนะ สกอยมีทุกที่ในโลกนี้ เฮ้ยสวยอะสะพานฉันชอบนะ ก็มีความคล้ายๆแม่น้ำเซนที่ปารีสเหมือนกันนะแต่ในเวอร์ชั่นที่ราคาถูกกว่าเยอะอะ ก็ไม่แย่นะเธอแล้วเมืองมันแบบมัน lively เลยมีคนให้ถ่ายเซลฟี่ตรงนั้นด้วยมึง เนี่ย เพิ่งมาถึงเลยอะนั่งรถไอ้นี้มานั่งรถรถรถบัสมา นี่พระแม่จอร์เจีย น่ากลัวเชีย กี่โมงกันแล้วว่าเมืองไทยอะเธอ ไม่มีใครคุยกับฉันเลยอะตอนเนี้ย กี่โมงแล้วคะเมืองไทย อุ้ยหล่อจังเลยเธอรักนะจุ๊บจุ๊บ เดินไปละเดินเชิดแบบไม่มองฉันเลยอะ แอบส่องอยู่เด้อ เดี๋ยวโดนตบเมืองนี้มันยิ่งแบบไอ้นี่อยู่ด้วย <laughs> เมืองเมืองนี้มันยิ่งแบบ LGBTQ ไม่ค่อย friendly อยู่ด้วยเดี๋ยวโดนชา ไปแซวเขา โอเคโอเคปิดไลฟ์แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะไม่มีคนคุยกับฉันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคลิปดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปนางงามหลาย หลาย ไม่ได้ทำเลยอะเพราะว่าช่วงนี้แบบไม่รู้เป็นไรอยากอยากแบบสันโดษอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำแล้วกันเพราะว่าเชอเอมโมงแล้วตีสองโอเคไปหลับไปนอนปะ เนาะ สวัสดีค่ะคุณสิตา ส่องผู้ชายให้ดูดีกว่า นี่ผู้ชาย ก็หน้าตาแขกๆนะเธอ เพิ่งเข้ามาเหรอ ผู้ชายจะหน้าตาแขกๆเนี่ย อ๋อเยนนี่บอกว่าอะไรวะพี่แพนบอกว่าอดหลับจดดอยเชียร์เชอเอมสมมงเนาะวันนี้น้องแบบสง่างามมากเลยอะชอบมากเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะกลับไปดูเต็มๆเพราะว่าเวทีนี่จัดได้อ่อมมะ อ่อมแบบโอ๊ยเวทีแบบอะไรก็ไม่รู้คือมันแบบว่า เวลาดู YouTube อะมีตัวหนังสืออยู่บนจอด้วยอะ เพิ่งดูเอมจบใช่ไหมฉันก็เพิ่งดูจบเหมือนกันฉันก็เลยมาไลฟ์นี่ไงไลฟ์ไลฟ์ congratulation ใน ใจกลาง กรุงทบิลิซีประเทศจอร์เจียเลยค่ะเออ พรุ่งนี้มาคุยกันเนาะเรื่องเฌอเอมกับเรื่องโกชเบลนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ